สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เลขนำโชคที่ช่วยส่งเสริมดวงการเงินของแต่ละวันเกิดนั้น หากท่านเข้าใจว่าเลขไหนส่งเสริมในด้านใด ย่อมเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง เพื่อนำเอาตัวเลขมงคลนี้ไปใช้ในธุรกิจและชีวิตประจำวันของท่าน และในคลิปนี้ท่านจะได้เข้าใจความหมายของแต่ละตัวเลข เพื่อที่ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องตามโชคของวันที่ท่านเกิด 2. คนเกิดวันจันทร์ เมื่อใดก็ตามที่คนเกิดวันจันทร์ต้องการเสริมเสน่ห์ให้กับตนเอง ต้องการสร้างความนิยมชมชอบจากคนรอบข้าง รวมไปถึงการมีบริวารเข้ามาส่งเสริม หากท่านมีเลข2ไว้ใช้งาน จะช่วยส่งเสริมโชคลาภทางด้านนี้ของท่านได้เป็นอย่างดี เมื่อชีวิตมีคนรอบกายมีผู้หวังดีมากกว่าคนใกล้ชิดที่ประสงค์ร้าย นั่นย่อมถือว่าเป็นโชคลาภอันประเสริฐอย่างหนึ่งของคนโชคดี มาถึงเลข3ของคนวันจันทร์ที่นอกจากจะเป็นตัวเลขที่ส่งเสริมสุขภาพกับความเป็นอยู่ที่ดีของท่านแล้ว เลข3ยังส่งพลังและส่งเสริมสภาพแวดล้อมของคนวันจันทร์ให้มีชีวิตชีวา เพราะเลข3กับคนวันจันทร์นั้น หมายถึงการมีชีวิตประจำวันที่จะได้เจอแต่ความดีงาม จะได้ประสบพบเจอกับคนรอบข้างที่หวังดีกับท่านเท่านั้น ต่อมาเป็นเลข4ของคนวันจันทร์ที่เป็นเลขของการส่งเสริมอำนาจวาสนา ส่งเสริมบารมีของท่าน การมีเลข4ไว้เพื่อเกื้อหนุนธุรกิจการงานให้เกิดความคล่องตัว คนวันจันทร์จะพบว่าธุรกิจของท่านไหลลื่นไม่ติดขัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนวันจันทร์ที่ทำธุรกิจที่มีการติดต่อสื่อสาร มีการค้าขายที่ต้องมีการเจรจาตกลงกัน เพื่อให้ท่านได้ประโยชน์มากที่สุด แม้แต่อาชีพที่เป็นคนกลางระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเอง ก็นิยมใช้เลข4ในการติดต่อสื่อสาร เพราะจะเป็นการส่งเสริมโชคลาภทางด้านนี้ของท่านได้เป็นอย่างดี มาถึงเลข7ของคนวันจันทร์ที่ท่านจะขาดไม่ได้เลย เพราะเลข7เป็นตัวสร้างรายได้ที่ส่งเสริมทั้งโชคลาภและเงินทองของท่าน ให้ท่านมีเงินทองงอกเงยเพิ่มพูนทวีคูณมากยิ่งขึ้น เลข7ของคนวันจันทร์ยังครอบคลุมไปถึงเงินทองหรือสมบัติที่ท่านได้มาแบบไม่ต้องออกแรงอีกด้วย นั่นก็คือสมบัติที่ได้มาในรูปแบบของการรับมรดก การได้ส่วนแบ่งเป็นที่ดิน หรือเป็นอาคารบ้านเรือนตึกแถว ไปจนถึงการได้มาจากการเสี่ยงดวง ก็มีผลมาจากเลข7แต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือ รายรับที่ท่านได้มาจากการทำงานและการทำธุรกิจของท่านนั้น จะมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น เลขส่งเสริมคนวันจันทร์ตัวเลขต่อไปก็คือเลข 8 สำหรับท่านที่ต้องการส่งเสริมความมีมานะ ความอุตสาหะ ความขยันหมั่นเพียร การมีเลข 8 ไว้ใช้งาน จะช่วยกระตุ้นให้คนวันจันทร์มีความกระตือรือร้น เพราะเลข 8 จะเป็นตัวแทนของความขยันขันแข็งให้ท่านได้เป็นอย่างดี และนอกจากการมีเลข 8 เป็นหนึ่งในตัวเลขเบอร์โทรที่ส่งเสริมให้มีไหวพริบปฏิภาณมากยิ่งขึ้นด้วยแล้ว จึงเป็นการดีให้กับการเจรจาค้าขายของท่าน ให้ไม่ตกเป็นสองรองใคร ต่อไปคือเลข 5 ของคนวันจันทร์ที่ต้องการส่งเสริมโชคลาภและทรัพย์สมบัติของท่าน ที่ท่านมีอยู่ในครอบครองอยู่แล้ว ตั้งแต่มรดกตกทอดที่ได้รับมาจากบรรพบุรุษ ไปจนถึงการเสริมสร้างหลักฐานให้มั่นคงถาวรยิ่งขึ้น การมีเลข 5 ยังรวมไปถึงการลงทุนเพื่อเก็งกำไร ให้ออกดอกออกผล ให้ท่านได้ผลตอบแทนกลับมาคุ้มค่ามากที่สุด มาถึงเลข 6 ของคนวันจันทร์ที่ต้องการส่งเสริมและสร้างกำลังใจ ท่านที่อยากให้มีโชคลาภจากความอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ ผู้คนรักใคร่ให้ความเอ็นดู ให้ความไว้วางใจให้ท่านทำงานใหญ่ รวมไปถึงความเห็นอกเห็นใจจากคนใกล้ชิด จากการผูกมิตรและจากมิตรสหาย ไปจนถึงคนรักให้รักกันแน่นแฟ้นกลมเกลียว และผลพลอยได้ของการใช้เลข 6 ก็ยังส่งผลดีกับฐานะทางการเงินของคนวันจันทร์ด้วยในที่สุด มาถึงเลขสุดท้ายของคนวันจันทร์ที่ท่านควรหลีกเลี่ยง ที่ถึงแม้ว่านี่เป็นเลขหนึ่งก็จริง แต่เลขหนึ่งไม่ส่งเสริมคนวันจันทร์ได้ดีเท่าที่ควร หากท่านหลีกเลี่ยงได้เห็นสมควรว่าไม่ควรนำมาใช้งานจะดีกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการทำงานที่ไม่ต้องการออกหน้า ของคนที่ชอบทำงานอยู่เบื้องหลัง หากท่านหลีกเลี่ยงเลขหนึ่งได้ ควรหลีกเลี่ยงการใช้เลขหนึ่งเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าหากท่านมีเลขหนึ่งอยู่แล้ว และท่านไม่มีความจำเป็นจะต้องเป็นหัวหน้า หรือเป็นผู้นำของคนหมู่มาก ท่านก็สามารถมีความสุขกับการทำงานได้ ในกรณีนี้ในตำราได้กล่าวไว้ว่า อนุญาตให้ท่านมีเลขหนึ่งอยู่เพียงตัวเดียวเท่านั้น ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่มีความสนใจในศาสตร์ของตัวเลขที่ส่งเสริมดวงชะตากันบ้างนะครับ ตัวเลขต่างๆที่เราได้กล่าวมาทั้งหมดนั้น ยังขาดแต่เลข 9 ที่เราไม่ได้กล่าวถึง และที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าความพิเศษของเลข 9 ก็คือ นี่เป็นตัวเลขที่คนเกิดวันไหน ก็สามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันของท่านได้นั่นเอง ลองสำรวจดูว่าท่านมีเลข 9 แล้วหรือยังนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม